เอาทีนี้พาไปแล้วอีกหนึ่งเวทีการประกวดคุณผู้ชมนะเขาบอกว่าเวที Miss Mom Phuket Thailand สองพันยี่สิบสี่ ลุกเป็นไฟค่ะกองเชียร์เขาเชียร์กันครึกครืนครืนเครงเลยค่ะหลังจากที่คุณแม่สาวงามนะคะส้มใจนนทีระรังซี่คว้ามงกุฎไปครองพร้อมสายสะพายและก็เงินรางวัลหนึ่งแสนบาทค่ะอันนี้ไม่บอกไม่รู้ว่าเป็นคุณแม่แล้วนะสวยทุกคนเลยค่ะเวทีการประกวดสาวงาม
อืมครับ อืมจริงจริง
Miss Mom Phuket Thailand สองพันยี่สิบสี่ ในรอบ Final Competition นะคะผ่านไปอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ เขาจัดกันที่ บี ที ซี Space Blockchain Technology Center จังหวัดภูเก็ต กับการแฟนห้าคุณแม่คนสวยมาความสามารถเขาก็มาจากหลายจังหวัดนะ ก็คือต้องเป็นคุณแม่ที่อายุ
อืม
สามสิบสี่ ปีขึ้นไปหุ่นดี สวยดูดี ทัศนคติดีมีความแข็งแกร่ง
อืม
ส้มก็เป็นสุดยอดคุณแม่ที่ดูแลคุณลูก แล้วก็ดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดีค่ะ โดยมีการเริ่มต้นประกวดเก็บตัว และก็ทำกิจกรรมกับกองประกวดค่ะ ตั้งแต่วันที่สามสิงหาคมที่ผ่านมา โดยมีนางสาวกฤษณามามากะพันธ์ค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัทฟิวเจอร์ชาเลนจ์เป็นผู้จัดการประกวด มีนายเดชาสวยดี ผู้อำนวยการกองประกวด รวมไปถึงคุณแอนโทเนียโพซิลนะคะรองอันดับหนึ่ง
อืม
Miss Universe สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม มาเป็นกรรมการตัดสิน รวมกับเล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็สปอนเซอร์แบรนด์ดังที่เป็นคณะกรรมการในการตัดสินการประกวดค่ะ
ครับผมการประกวดในรอบ final ตลอดคืนนะครับมีผู้เข้าประกวดทั้งเม็ดสิบเซ่คนก็ก็มีการเดินโชว์แนะนำตัวท่ามกลางกองเชียร์เทวาพร้อมใจกันมาเชียร์แบบติดขอบเวทีกันหล่อนล่ามเลยนะครับคนอุปกรณ์การเชียร์กลองยาวนางร่ำป้ายไฟและก็ส่งเสียงกรีดกันสุดเสียงตลอดเลยนะครับขณะที่ผู้เข้าแข่งขันเองก็เดินโชว์บนเวทีนะหลังจากนั้นก็จะเข้ารอบชุดราตรีอ่าตอนนี้นะครับผมแล้วก็มีการคัดเลือกเข้ารอบสิบคนสุดท้ายพร้อมตอบคำถามหลังจากนั้นก็จะมีการคัดเลือกเลือกห้าคนสุดท้ายแล้วก็ตอบคำถามเหมือนเดิมเพื่อที่จะดูทัศนคตินะครับโดยผลการตัดสินปรากฏว่าผู้ที่เข้าประกวดเนี่ยกำลังลุ้นเลยนะ
อืม อืม ค่ะจับมือกันแล้วนะ
คนไหนนี้ Miss Mom Phuket Thailand สองพันยี่สิบสี่ นะครับ
ได้แก่
เอ็ม เอ็ม พี ศูนย์หนึ่งสาม นะครับชื่อว่าบีสวดนะครับ
ค่ะ
ส้มใจนนทีรังซี่กับความมงกุฎ Miss Mom Phuket Thailand สองพันยี่สิบสี่ ไปครองนะครับได้รับเงินรางวัลหนึ่งแสนบาทสายสะพายมงกุฎมูลค่าว่าเซ่แสนบาทและก็รางวัลเอินๆด้วยนะครับนอกจากนี้ภายในงานก็ยังมีรางวัลพิเศษจากผู้สนับสนุนหลักนะแต่ว่ามอบให้กับผู้เข้าประกวดด้วยนะครับผม
อืมแสดงความยินดีด้วยนะคะนี่น้องยิ่งออกประกวดได้นะอายุถึงแต่ยังอืดตอกแมท
ฮะ
นะ <laughs> เอาเวลาเต็มตัวใช่ไหมอ่ะแสดงความยินดีกันด้วยนะคะ
มีเวลาเตรียมตัว ครับ